ฮะ ตรงนี้ไม่พอด้วยล่ะ ไรเนี่ย บ้าเอ้ยหัวหน้าอย่าบอกนะอันนั้นก็คือพลังไททันน่ะ อีกก้าวเดียวแท้ๆฉันฆ่ามันไม่ได้
มองออกไปรอบๆหาศัตรูคนอื่น หินกำลังมาแล้วหมอบลง
อะไรนะ พลาดงั้นเหรอ เปล่า ควบคุมได้ดีมาก เจ้านั่นอุปประตูแล้วในระดับให้ม้าผ่านไปไม่ได้ ก่อนอื่นเล็งที่ม้าและล้อมเอาไว้ ตัดเส้นทางพวกเราเพื่อล้างบางตรงนี้ พวกเราปรารถนาแบบเดียวกัน ว่าตัดสินกันตรงนี้ มนุษย์กับไททัน ฝ่ายใดจะเหลือรอดฝ่ายใดจะตาย